มีใครนอนไม่หลับ หรือเป็นคนนอนดึกมากแล้วอยากง่วงเร็วๆ หลับง่ายๆ แต่ทำไม่ได้กันบ้างไหมคะ วันนี้นะคะ เรามีทิปส์ดีๆ จากคุณหมอญี่ปุ่นมานำเสนอค่ะ คุณหมอแพทย์แผนโบราณของญี่ปุ่นท่านนี้เนี่ยเล่าไว้ในทวิตนะคะว่า มีคนไข้นอนไม่หลับ จะนอนหลับตอนดึกๆตีสองเท่านั้นนะคะ แต่พอได้ทำตามคำแนะนำในหนังสือที่คุณหมอเขียนไว้เนี่ยก็หลับสบายเลยนะคะ วิธีนั้นก็คือ ให้เอาฝักบัวฉีดน้ำอุ่นใส่บริเวณกระดูกสามเหลี่ยมเหนือก้น กระดูกตรงนั้นเนี่ยเรียกว่ากระดูกกระเบนเหน็บนะคะ แล้วก็จะหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ คุณหมอบอกว่าถ้าบ้านใครมีอ่างนะคะ ก็แนะนำให้แช่น้ำอุ่นไปเลยค่ะ นอกจากจะทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยแล้วเนี่ยยังชำระล้างพวกเหงื่อสิ่งสกปรกที่ติดตามรูขุมขนนะคะ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีอ่างแช่ ก็ใช้ฝักบัวใช้น้ำอุ่นฉีดตรงบริเวณเหนือก้นอย่างที่เล่าให้ฟังก็ได้นะคะ คุณหมอท่านนี้เนี่ยเขียนเรื่องนี้เป็นหนังสือขายเลยนะคะ คร่าวๆก็คือบริเวณนั้นเนี่ยมีเส้นประสาทมากมาย พอใช้ฝักบัวฉีดน้ำอุ่นฉีดตรงนั้นเนี่ยก็จะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดในร่างกายดีขึ้น แล้วถ้าทำบ่อยๆทำต่อเนื่องนะคะ ระบบไหลเวียนเลือดและระบบประสาทเนี่ยก็จะมีความสมดุลกันค่ะ ใครฟังจบแล้วเนี่ยแล้วมีปัญหากับการนอนแล้วก็มาลองวิธีของคุณหมอกันดูนะคะ แล้วถ้าใครอยากลองทำเนี่ยคุณหมอบอกว่าฉีดน้ำอุ่นประมาณ 2 นาทีนะคะทำแล้วได้ผลยังไงมาแชร์กันนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะนำความรู้ดีๆจากญี่ปุ่นมานำเสนออีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ